สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเวทีเฮามากันหมดหรือยัง มีไฟมีพัดลมอย่างดีพี่น้อง มีไฟก็ต้องมีพัดลม
ไปยังไปไปไปมา
จวดคักแม่นบ่พ่อ
จวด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 
<laughs> พี่น้อง FC หางย่านตั้งแต่เวทีสิทันบ่น้อเพิ่นว่า แต่พอหยุดก็มาฮอดบ่ทันโดน เหลืออีกจักคันนี่บอล
ยังเหลืออีกสองคันครับ
เหลืออีกสองคัน
สองสามคันกับรถไฟครับ
ทีมเวทีเฮาเหลืออีกสองสามคันกับรถไฟพี่น้อง จวดอย่างเดียว
พื้นที่จั่งซี้มันไคแน่อยู่ครับ
ว้ายแม่นแม่นพื้นที่ส่ำนี้ตั้งคราวเดียว
แม่นครับ เดี๋ยวทีมงานเขามาเสริมอีก
เออ มาลืมหึมห้ำคราวเดียว
ผมนี่ล่ะผู้หนึ่ง
เสริม
คำสั่งไว้แล้ว
เออ
เพราะว่า
มีจักคน
15 คนครับ ไอ้เคียนก็ลาเมือบ้านในหมู่บ้าน
มือโปรอีกผู้หนึ่ง
แม่นครับ มือโปรเลยล่ะครับ
แม่นเซียนแล้วก็
ธุระด่วน
บ่ธรรมดา
บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นก็ต้องมือโปร
พ่อคือแม่คือพ่อใหญ่
พ่อใหญ่บ่แม่นติ
พ่อใหญ่
แม่นครับ
พ่อใหญ่เลาเสีย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
แนวหมู่นี้บ่มีผู้ใดอยากให้เกิด แต่ว่ามันก็เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ
แม่นครับ
การเกิดการตายนี่ก็บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นให้เกิดนี่ แล้วก็ลาทีมงานเวทีพี่น้อง ลาไปผู้หนึ่ง มือโปร มือโปร มือโปรอีกผู้หนึ่งพี่น้อง ลา มันจั่งใดก็จวดคือเก่าล่ะ
บ่ายโมง บ่าย
เออ สถานที่มันดี
แม่นครับ สถานที่ดี วาง
สถานดี
ตั้งง่าย มันบ่ได้
แม่น
บ่ได้เล็งยากคือจั่งพื้นนั่นน่ะ
แม่น บ่ได้ตกต่ำตกสูง
แม่นครับ
สะดวกสบาย เอ้ย สะออนพื้นที่เพิ่นพี่น้อง ก็เบิ่งสาดโลดเถาะ เวทีบ่ทันมาฮอด สาดมานอนถ่าเลยแม่เนาะ มานอนถ่าปู <laughs> บัตรแข็งเพิ่นขายเบิดแล้วเด้
มีบัตรแข็งพร้อมบ่
แม่น 100 บาท หน้างาน 120
หน้างาน 120
แม่น บัตร
ลอยกระทงพร้อมบ่ครับ
แม่น ลอยกระทงพร้อม มีหม่องจุดโคมจุดหยังพุ้นทางพุ้น โอ้ย
ฮัลโหลครับ
บรรยากาศดีขนาดเด้นะ
ครับ
บรรยากาศดีมาก มีหม่องจุดโคมพร้อมพี่น้อง ลอยกระทงพร้อม เอ้ย บรรยากาศติดภูพี่น้อง บรรยากาศติดเขา สะออนที่เพิ่นคัก จากหม่องที่บ่ทันได้อัน จากหม่องสุดไปหม่องที่เฮาเหลียวเห็นไฟลงไปอีก เพิ่นว่า 100 ไร่พุ้นเด้พี่น้อง เอ้ย สะออนที่เพิ่นคัก เจ้าภาพเพิ่นก็เป็น สจ. แฟนเพิ่นก็เป็นกำนันติพี่น้อง โอ้ย ก็เว้าม่วนม่วน สุดยอดเจ้าภาพพี่น้อง เว้าดีเว้าม่วน เวทีบ่ทันมาฮอด สาดมานอนทับปูแล้วแม่พี่น้อง แต่สะออนบ่ กว้างขวางแฮง ปูสาดติพ่อ <laughs> ป๊าด บรรยากาศพี่น้องเห็นไหม สะออนให้ติดเขา สวัสดีค่ะ ลำโพงคันหนึ่งจอดนี่แม่นบ่พ่อ
ครับ ฝั่งนี้ ลำโพงฝั่งนี้
รถลำโพง รถลำโพง นี่แหละคันนี่แหละพ่อนี่
ครับพี่ว่าไงครับ
เครื่องดื่ม
ครับ ให้เอาลงไหนครับ
มาส่งเบียร์ใช่ไหม มา
ให้เอาลงได้เลยใช่ไหมครับ หรือเราไปจอดรอก่อน
เอา
ตั้งไสก่อนว่า ครับ วันนี้ครับ ตั้งจากไสไปไสก่อน มันไปบ่ได้ไหมเจ้านาย ไปยังว่าติขับมันคือออกมาพี่บ่ มันสิผิดแม่นครับ ผมคุยกับท่าน สจ. ท่าน สจ. ว่า เอาวัดอันนี้ เพราะว่าลำโพงมันยกบ่ได้ คันมันอยากไปเราว่าตัวนี้ ครับผมก็ บอล ถ้าสมมุติอย่าทำมันออกมากินมันมาโผล่หลายคน แต่สมมุติว่านะ มาเปรียบว่าได้บ่ เออ มันสิกินมักไก่ เพราะหน้าไปพูดถึงได้จังไง ครับ มันแคทวอล์กไปอีก ผมเลยว่าสิอาศัยตัวนี้เบียดเขาหันแล้วยก เบียดขึ้นมานี่ตัวนี้ คันมันมานี่มันก็มาไปได้อยู่ ไปแต่ว่ารถอยู่นำเฮาพี่ สั่นดิ
เอาเรื่องของบ้านนี่ก็ได้บ่
บอล เดี๋ยวมันลองเอาหัวรถบอลยางจากหัวรถมาดูลูก เดี๋ยวยางจากหัวรถมา
แค่เอาแค่รถ
เออ ลองเอาหัวรถสุดนี่ เออ เออ มายางมา
เอาไฟ เอาไฟอยู่ข้างใน
ครับ ยกได้เด้
รถเบียร์แล้วออกมาแล้ว รวมเอาเบียร์ไปจอด รอลงเลย
เออ นี่ 12 12 หำ หน้าเวที
ได้ครับ มา มา
ลำโพง
ต้องเอาหัวนั่นพ่นหลังคา
เออ เอาอยู่นี่ บัดนี้สมมุติ
อย่างละครึ่งอะครับ
อันนี้คือยังข้อหนาอยู่ จบแล้วบัดนี้ ปะ ปะ ว่าจบที่นี่
อ๋อ พ่อจบที่นี่
แต่ว่าแคทวอล์ก แคทวอล์กคือพูดเดี๋ยวบัดนี้แคทวอล์กคือปากสาดเด้
มันเยอะไม่ได้อยู่เด้
แคทวอล์กที่ว่าตัว
แม่นครับ บักตัวยาวๆไปอีก
อ๋อ บ่เป็นหยัง
อยู่สาดสุด
มันเยอะไม่ได้อยู่
สุดสาดตัวนี้เห็นบ่
ครับผม พูดละ พูดละเซียน พูดละนั่นน่ะ เซียนนั่นน่ะ เซียนดำนี่แหละ
ได้ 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 ได้
นี่เขาลองนี่มันสิแคบท่านบ่
เพราะว่า
ได้เนาะ เพราะว่า สจ. เรามาสี่ครับผม เราว่าเอาสิกำแพงพุ่นแต่นี้
แต่ว่าเราก็วางก็มองแล้วมัน
งาม
มันเฉยแล้ว
เจ้าได้ไปแก้ตัวกับเราเด้อ คุยกันเด้อ
เดี๋ยวผมคุยกับเรา
โอเค หำ ออกมาพี่
เพราะว่านั่นของเราล่ะนะ พวกที่ตั้งโต๊ะก็สิไปอยู่นอกพวก
บอล มาพี่ละ นี่ละ เออ คันมันยกนี่ไง ก็ยกนี่ได้บอล บอล คันมันยกได้ยกมานี่ได้ละนี่ เออ คันมันยกได้ยกนี่เลย
สาดนี่ก็ได้ย้ายเลย
ย้ายตามล่ะ
ย้ายตามเวที
เอาตามนี้เนาะ ประมาณแค่ประมาณนี้ล่ะ เอาถึงไม่ถึงอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าคันเบิ้ง คันคนเขาท่านไหนคนเขาผิด
ตรงกลางครับ
เอาผมว่าคนอ้อมมาพี่ เออ เลยร้านค้าไป ร้านค้าอยู่ข้างนอก
อ๋อ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน แม่ แม่ บอกเพิ่นเด้อ บัดนี้สิได้หยับสาดเด้ จ้า ได้หยับสาดแม่
ยับมาฮอดซื่อใด
พี้เด้อแม่ พี้แล้ว เพราะว่าเพิ่นสิเอารถลำโพงมาไว้ทางพี้
ลำโพงไปไส
หม่องโนม หม่องโดม หม่องโดมสุดนี่แม่ เฮาก็สิได้ย้ายเวที ย้ายสาดตาม
พุ้นติแม่
แม่นจ้ะ
โอเค
<laughs> ผู้เพิ่นปูไว้ก่อนไปไสผู้เจ้าของเพิ่น <laughs> ก็สิว่าไผยับไผย้ายสาดคอย ก็สิว่าเด้เนาะ จ้า พี้ละแม่ เพราะว่าเฮาสิได้ยับตู้ลำโพงออกไปทางนั้น เวทีแคทวอล์กเฮาก็สิมาพี้แล้ว เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง